ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เรา <laughs> ก็จะมาเล่นเกม Minecraft เป็นตอนที่ 13 กันแล้วนะครับ เย้ โอเคครับผมโดยในวันนี้นะผมเราก็จะทำการไปฆ่า Ender Dragon กันนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการอัดคลิปไว้แล้วนะครับผมทำการอัดคลิปกับเพื่อนไปนะผมก็ ไปรับชมกันเลยครับ
Stone ไม่พื้นเราพังหมดแล้วเนี่ยพื้นเราอะพัง แล้ว <laughs> แล้วมาโยนอะไรตรงนี้ ต่อเติมบ้านขึ้นมาแล้วเว้ย
ครั้งที่แล้วไปลุยนรกมามึงยังไม่พอแล้วนะลูกอมอ่ะ
เราไปอันนี้มาเสร็จแล้ว
ฮะ
ไปหา stronghold มาเสร็จแล้วถังน้ำไปด้วยเอาถังน้ำไปด้วย อันนี้เตรียมของจะไปสู้แล้วนะเนี่ย
ไม่ให้กูเอาไปทำอะไร
เชื่อเชื่อเชื่อเอาไปเอาไป และเองจะได้ใช้ เราเชื่อว่ายังไงก็ต้องได้ใช้ เชื่อเชื่อเชื่อ
ใครมาทิ้งของตรงนี้วะ
เออเฮียโคตรเฮียเลย
ผลน้ำแข็ง
เออ
ตักน้ำไม่ได้
เราได้ทำทาง warp ไปเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตามพี่มาเลยนะ เดี๋ยวก่อนขอเตรียมของก่อนแห้งอะไรวะเนี่ย โอ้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 มันไม่ได้กระตุกมันไม่ได้ค้างเลยนะ แต่เหมือนเน็ตมันกากอะเห็นเราไหมเนี่ย เออเออเอง warp จริงด้วยวะเอาแล้วนะ เข้าไปแล้วนะ
อันนี้ประตูเลย
ประตูไป stronghold โอเค เอาแล้วนะ ก้อนที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวตรวจสอบธนูก่อน โอเคมีธนู โอ้โหเฮียธนูโคตร slow ไอ้เฮียมันกูนึกว่าเองเดินแบบ โอเค เองท่องคาถาก่อนดิ ก่อนวาง
โอมนามกตินามกติ
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะให้วางเลย เออ
เฮ้ย
<laughs> ช่วยอยู่ช่วย
ไอ้เฮ้ย
นี่ไงได้ใช้ถังน้ำแล้ว
เชื่อเชื่อเชื่อเอาไปเอาไป แล้วเอ็งจะได้ใช้
ใช่แล้ว อันนี้เดินลงไปเลย อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ถามสุขภาพสักคำ เดินลงไปเลย โอ้โหเฮีย จบแล้วลงมาลงมาลงมา
เอา
ไปทำอะไรตรงนั้น <laughs>
ไอ้คืนปิดไว้ปิดไว้ ตัดออกตัดออกห้ามเอาใส่ กูเดินแล้วมันเนี่ยเห็นไหม เอียงอ่ะ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหนลาวาเอาใส่คืน
มันใส่ไม่ได้แล้ว
ปิดไว้ เอาละ
เองเอาบล็อกนั้นมาใส่คืนดิ
บล็อกไหน
บล็อก obsidian น่ะตรงนี้นะผมเราก็ได้เผลอวางน้ำไปนะผมลาวาก็ได้หายไปใช่ไหมครับ คุณโอมครับ
เออใช่ใช่ เฮ้ยประตูอุ้ย
กูโดดลงไปแล้ว กูขอให้ไม่ตกโลก อย่าตีนะอย่าตีอย่าตีอย่าเพิ่งตี
เฮ้ย
โดดลงไปเลยนะโอมโดดลงไปเลย
ไปไหน
ลงมาด้านล่างเนี่ยแหละโดดลงมาเลย <laughs> เอาแล้วนะโอมเองฆ่าเป็นอยู่ใช่ไหมมังกรอ่ะ
เออ ฆ่ายังไงบอกกูก่อน
โอเคเองเห็นแท่งเสาสีดำนี้ไหม เดี๋ยวก่อนขึ้นมาตามมาก่อนตามมาก่อนเองเห็นแท่งสีดำตรงนี้ไหม
เดี๋ยวกูยังไม่ขึ้นกูไม่เห็น เฮ้ยมังกรยิง
ฟังก่อนเองเห็นแท่งสีดำตรงนี้ไหม
ไหนแท่งดำ
เนี่ยไอ้แท่ง obsidian เนี่ยไอ้ที่มันเป็นเสาๆอ่ะเห็นไหม
อันนี้ใช่ไหมขุดได้ใช่ไหม
ไม่มันจะมีหัวมันจะมีเองฟังแล้วก่อนดีตรงเนี้ยเองดูตรงเนี้ยเองดูตรงเนี้ยมันจะมีแบบก้อนๆอยู่ใช่ไหม
เออ
ให้เองยิงไปดูนะเดี๋ยวเรายิงให้ดู
มันมีกรงไม่ใช่เหรอ
บางอันมันไม่มีไงเองก็ยิงอันที่ไม่มีกรงไปก่อนเนี่ยเองยิงไปให้แตกทำไมกูยิงไม่โดนวะก้อน มังกรเข้าอูโอ้มังกรเข้าอูตีตีตี
ตี
มังกรเข้าอูเนี่ยตีดิ
ตีเหรอ
ตีดิก็
ตีไม่ถึง
มา พามาตีมังกรก็โดดตีไง
ไอ้
เอาว่ะ
ไอ้
เอาดิ เออ เจ๋วเจ๋วมันไปแล้วมันไปแล้ว
คือ แค่นี้เหรอ
ก็ตีมังกรมันมีแค่นี้แหละมังกรกระจอก เราว่าเราเล็งตรงแล้วนะ แต่มันไม่ตรงให้
กูต้องทำไงให้มัน
อู่แล้ว รู้สึกได้
มีดมีดมีดวิ่งไปเลยอย่ายิงอย่ายิง ตัวแรกของกู
เนี่ยมันเข้าอู่เนี่ย ตายตายดิ อย่าเพิ่งเข้าประตูนะรอเอาเลเวลรอเอาเลเวล รอเอาเลเวล เดี๋ยวมันจะมีเลเวลหล่นลงมา
เออติด
แบบเยอะมาก
เอ้า ฮะ เอ้าเกาะเกิดกูทำงานทำไมกูตาย เอ้าเดินไม่ได้ no light you home dead เอ้ากดเดินไม่ได้
กดออกแล้วเข้าใหม่อ่ะออกแล้วเข้าใหม่
โอ้ได้แล้ว
เนี่ยประตูทำงานแล้วเนี่ย
มันเป็นอะไร
กูไม่รู้เองก็ดูเซิร์ฟดิเซิร์ฟโคตรกากเลย ตอนนี้เราเก็บเลเวลมาให้เองอยู่รีบเข้ามาเองรีบเข้ามาถ้าเราเล่นคนเดียวไม่เป็นแบบนี้พอเองเข้ามาปุ๊บมันน่าจะบวกเน็ตเองกับเน็ตเราหรือเปล่า37แล้วเนี่ยบอกให้ออกแล้วเข้าไหม ใครมาตีกู เฮ้ยใครตีกูเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรหรอ เอ็งโดนอะไรตี
เราว่าเราเจอผีว่ะ โอ้โผล่มาอีกทีเวล51ออกด้วยคนออกด้วยคน
อ้าวแมปเอ็งหายเว้ย
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนอ๋อก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยมึง <laughs> มันบั๊กเวลมันคือเต็มเลยอะขอเก็บเวลก่อน
ได้
no light อะไรนะ no light
เออเนี่ย no life เนี่ย มันบอกกู no life กูตายแล้วบอกกู no life
มันถามเองหรือเปล่า
ฮะ
มันถามเองหรือเปล่า
ถามว่า
no light
อะไร join in game กูจอยเข้ามาในเกม
มันถามก็มันถามเองไง no light
ฮะ
no light
คือ
มันถามไง no light
เอ้ย
<laughs> เนี่ยรีบมาก่อนของมึงจะหายแล้วเนี่ยเก็บธนูเทพไปก่อน โอเคเก็บธนูเทพให้แล้วแล้วว่าเราเก็บของให้เองดีกว่านะ โป้งโป้งเองลองล้างอะไรที่มันเกี่ยวกับการดึงเน็ตดิ มีไหม
แค่ไมค์ครับ
เดี๋ยวเก็บของให้